เมื่อเราถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดและเรามีหนี้สินเชื่ออยู่หลายตัว บางตัวนั้นผิดนัดชำระหนี้ บางตัวยังไม่ผิดนัดชำระหนี้ และบางตัวนั้นผิดนัดชำระหนี้กระทั่งถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ดังนั้นจะมีผลกระทบกับสินเชื่อในแต่ละวงอย่างไรบ้าง รวมถึงผู้ค้ำประกัน ในวันนี้ฝนจะใช้คลิปนี้ในการอธิบายให้ชัดๆยิ่งขึ้นนะคะสมมุติละกันว่าฝนมีสินเชื่อทั้งหมด 5 วงเงินนะคะ เอาวงเงินแรกสมมุติว่าเป็นสินเชื่อรถยนต์ที่อยู่ระหว่างการ ผ่อนเช่าซื้ออยู่ สมมติปัจจุบันเป็นหนี้อยู่สัก1.5 ล้าน 2เป็นสินเชื่อบ้าน สมมุติว่าปัจจุบันเนี้ย ยังค้างชำระอยู่สักประมาณ 5 ล้านบาท 3 สมมุติว่าเป็นสินเชื่อบุคคล ฝนก็กู้อยู่สักประมาณ1,500,000 บาท 4 สมมติว่าเป็นสินเชื่อบุคคลอีก ฝนก็กู้อยู่ประมาณ1,500,000 บาท แล้วก็ยังไม่ผิดนัดนะคะ แล้วก็ 5 สมมุติว่าบัตรเครดิตสักประมาณ 300,000 บาท คราวนี้ปรากฏว่าสมมติว่าฝนผิดนัดสินเชื่อบุคคลตัวแรก แล้วก็ตัวที่2นะคะ ส่วนในเรื่องของบัตรเครดิต บ้านแล้วก็รถเนี่ยยังผ่อนชำระปกติอยู่ คราวนี้ปรากฏว่าหนี้สินเชื่อ บุคคลที่ฝนผิดนัดในหมายเลข3นั้นนะสมมติว่ามีกระบวนการ ฟ้องแพ่งแล้วก็ฟ้องคดีล้มละลายจนถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดอ๋อสมมุติอีกว่า สมมุติว่าไอ้หนี้บ้าน กับหนี้สินเชื่อบุคคลตัวที่4สมมติว่ามีผู้ค้ำประกันด้วยอีก1คนดังนั้นเมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดผลของกฎหมายก็คือฝนไม่มีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินของตัวเอง ไม่มีความสามารถในการที่จะผ่อนชำระหนี้ ถ้าเจ้าหนี้รายใดให้หักหรือตัดบัญชีอัตโนมัติ ถ้าเมื่อไหร่ที่คำสั่งศาลบอกว่า ถูกอายัดบัญชีแล้วก็ไม่สามารถที่จะหักบัญชีอัตโนมัติได้แล้ว แต่ถ้าเป็นกรณีที่ฝนต้องไปจ่ายเมื่อฝนถูกล็อกทุกบัญชีฝนก็ไม่มีเงินที่จะจ่าย หรือว่าถ้าฝนมีเงินระหว่างที่ ศาลยังไม่ได้มีคำสั่งอายัดบัญชีแต่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ยด้วยผลของกฎหมายฝนไม่สามารถที่ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ใดๆได้เลยนะคะ ดังนั้นหน้าที่ของเจ้าหนี้คือ 1 ต้องมายื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีที่ฝนถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนั้น ภายในเวลา 2 เดือนนับตั้งแต่มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา แม้ว่าหนี้นั้นน่ะจะผิดนัดชำระหนี้หรือไม่ผิดนัดชำระหนี้ก็ตาม ซึ่งคราวนี้นั่นหมายความว่าหนี้บ้านหนี้รถยนต์ หนี้บัตรเครดิตรวมถึงสินเชื่อบุคคล อีกใบหนึ่งที่ผิดนัดแต่ว่าไม่ได้ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายเจ้าหนี้ก็ต้องมายื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีนี้ เราไม่สามารถที่จะเอานำเงินไปผ่อนจ่ายใครได้อีกแล้วนะคะ คราวนี้ต่อไปก็คือว่าเฮ้ยที่ฝนบอกไว้ก็คือมีหนี้บ้านกับหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลอีกใบหนึ่งที่มีผู้ค้ำประกัน เมื่อฝนถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด สิ่งที่เจ้าหนี้จะทำก็คือว่าต้องไปไล่เบี้ยเอากับผู้ค้ำประกัน ถ้าผู้ค้ำประกันไม่ชำระหนี้ตามข้อตกลงแห่งสัญญา ก็อาจจะถูกฟ้องเป็นคดีแพ่ง ซึ่งอาจจะสามารถที่ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันที่ศาลก็ได้ หรือถ้าตกลงกันไม่ได้ศาลท่านก็จะมีคำพิพากษาตามเนื้อหาแห่งคดีไป ดังนั้นในคำแนะนำของฝนถ้าในกรณีที่มีผู้ค้ำประกันหากลูกหนี้หลักถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ผู้ค้ำประกันก็ควรที่จะไปเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อขอผ่อนชำระหนี้ตามศักยภาพที่แท้จริง ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันฉุกละหุกอ่ะมันกระทันหัน เพราะว่าถ้าใครเป็นผู้ค้ำฝนคือที่ผ่านมาฝนเป็นคนผ่อนชำระหนี้ เพราะว่าไม่ต้องการให้มีปัญหากับผู้ค้ำประกัน ดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่คาดฝัน ผู้ค้ำประกันก็ อาจจะต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ว่าช่วงแรกๆขอผ่อนเป็น step ก่อนนะในอัตราน้อยๆแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาแล้วก็อาจจะผ่อนชำระให้เยอะขึ้น อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ซึ่งทุกอย่างก็ต้องเข้าไปพูดคุยกัน หรือว่าถ้าจะถูกฟ้องที่ศาลแล้วก็ควรใช้วิธีการสามารถที่จะทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาประเด็นสำคัญเหมือนกันของลูกหนี้โดยทั่วไปนะ ซึ่งฝนเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ถ้าความเดือดร้อนนั้นเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเรายังสามารถที่จะทำใจยอมรับมันได้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนทำเราต้องยอมรับผลมันได้ แต่ถ้าความเดือดร้อนนี้มันส่งต่อไปยังผู้ค้ำประกันเนี่ยมันเป็นความลำบากใจที่อย่างมากเลย เพราะว่าต้องยอมรับว่าใครที่เขายินดีมาเซ็นค้ำประกันหนี้ให้เราเนี่ยต้องถือว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็มีเมตตากับเรามาก เพราะว่าในเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยถ้าลูกหนี้หลักไม่ชำระหนี้ผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดร่วมชำระหนี้อย่างกับลูกหนี้หลักทั้งที่ตัวเองไม่ได้เงินสักบาท ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ลูกหนี้นั้นลำบากใจ แต่อย่างไรเสียฝนก็เชื่อว่าทุกอย่างทุกปัญหานั้นสามารถแก้ไขได้ ต้องหันหน้าพูดคุยแล้วก็หาทางออกร่วมกัน ดังนั้นลูกหนี้ก็เช่นกัน ถ้าจะผิดนัดชำระหนี้อย่างไรเสียก็ ให้เห็นใจในเรื่องของผู้ค้ำประกันแล้วก็เจ้าหนี้ด้วยนะคะ เพราะว่านั่นก็คือเป็นทรัพย์สินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเขาเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อมีการผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าอุบัติเหตุตกงานหรือเหตุใดก็แล้วแต่เนี่ยฝนขอบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ลำบากใจกันทั้งทุกผู้ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกหนี้เอง ผู้ค้ำประกันหรือเจ้าหนี้เจ้าของเงินนะคะ ฝนเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือการหันหน้าเข้าหากัน พูดจาเปิดอกเปิดใจบนพื้นฐานของความเป็นจริง หาทางออกร่วมกัน และทุกฝ่ายมีเมตตาต่อกัน สามารถจะค้นพบแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ